สัมพุทธชยันตี 2,600 ปี แห่งการตรัสรู้ ขอเชิญชาวพุทธ ร่วมปฏิบัติบูชา ถือศีลห้าละอบายมุขตลอดปีพุทธศักราช 2555 เนื่องในปีมหากุศล สัมพุทธชยันตี 2,600 ปี แห่งพระพุทธศาสนา
หลังเสร็จสิ้นภารกิจช่วยชาติ ชาวกองทัพธรรมนำโดยพ่อครูสมณโพธิรักษ์ก็ได้ประกาศให้จัดงานฉลองสัมพุทธชยันตี 2,600 ปีสดุดีพระคุณสุดยิ่งใหญ่อโศกรำลึกครั้งที่ 31 ขึ้น ที่ลานพระบรมรูปทรงม้า ซึ่งจากเดิมที่กำหนดจัดที่สันติอโศกและประกาศเพิ่มวันจัดงานจากเดิมจัดวันที่ 4 ถึง 10 มิถุนายนจำนวน 7 วันมาเป็นวันที่ 2 ถึง 10 มิถุนายน 2555 รวมทั้งสิ้น 9 วันเพื่อเป็นการเฉลิมฉลองสัมพุทธชยันตีและสดุดีในหลวงรัชกาลที่ 9 อีกด้วยโดยมีการผนวกงานตลาดอาริยะงานบัณฑิตศิษย์เก่า งานโฮมไทยวังและงานอโศกรำลึกเข้าด้วยกัน วันศุกร์ที่ 2 มิถุนายน 2555 เวลา 9:99 น.หรือคือเวลา 10:39 น.พ่อครูสมณะโพธิรักษ์ได้เทศนาเปิดงานฉลองสัมพุทธชยันตี 2,600 ปีสดุดีพระคุณสุดยิ่งใหญ่อโศกรำลึกครั้งที่ 31 ณ เวทีกลางของงานซึ่งมีด้านหลังเป็นพระที่นั่งอนันตสมาคมและมีด้านหน้าเวทีเป็นพระบรมรูปทรงม้าของรัชกาลที่ 5 กิจกรรมในงานวันแรกเป็นการจัดเตรียมสถานที่กางเต็นท์เตรียมความพร้อมในการจัดตลาดอริยะ ชาวกองทัพธรรมทั้งเด็กและผู้ใหญ่ต่างมีใจสู้ไม่ถอยเพื่องานบุญอันยิ่งใหญ่ที่ได้จัดในสถานที่ที่หลายคนไม่คาดคิดมาก่อนว่าจะได้จัด วันที่2ของงานคือวันอาทิตย์ที่3มิถุนายน 2555 เริ่มกิจกรรมแรกด้วยการร่วมใส่บาตรหมู่สมณะสิกขมาศ เพื่อให้เกิดนิมิตของการให้การเสียสละที่กำลังจะดำเนินไปอย่างต่อเนื่องของชาวอโศก และในเวลา 9 นาฬิกาเป็นรายการวิถีอารยธรรมโดยพ่อครูสมณะโพธิรักษ์ และท่านสมณะพ่อพุทธจันทเศรษโถ ในระหว่างการเทศนาพ่อครูก็ได้เว้นวรรคการเทศนาเพื่อกล่าวเปิดงานตลาดอริยะในเวลา 9:99 น.หรือเวลา 10:39 น.นั่นเอง จากนั้นพ่อครูก็ได้เทศนาธรรมต่อจนจบรายการ จากนั้นตลาดอริยะก็ได้เปิดให้บริการแก่ประชาชน ผู้คนจำนวนไม่น้อยเข้าเลือกซื้อสินค้าที่มีนโยบายการขายคือ ขายราคาต่ำกว่าทุนซึ่งล้วนเป็นสินค้าที่จำเป็นต่อการดำรงชีวิต ไม่มีสินค้ามอมเมาประชาชนอย่างแน่นอน ผู้คนหลั่งไหลมามากมายกว่าที่คิด พี่น้องส่วนหนึ่งได้รับข่าวการจัดตลาดอริยะจาก ASTV และ FMTV บางส่วนก็รับทราบจากการมาร่วมคัดค้านพรบปรองดองแห่งชาติบ้างก็รู้จากญาติธรรมหรือพันธมิตร ต่างมาเลือกซื้อสินค้าอย่างสบายใจเพราะมั่นใจในคุณภาพและราคาถูกมาก มีทั้งสินค้าอุปโภคและบริโภคสินค้าที่มีจำนวนมากและเป็นที่นิยมคือข้าวสารไร้สารพิษหลากหลายสายพันธุ์ซึ่งจะมีจำนวนถึง50ตันเลยทีเดียว และยังมีสินค้าชุมชนที่ผลิตจากชุมชนบนนิยมทั่วประเทศมาวางจำหน่าย โดยไม่ต้องไปถึงพุทธสถานนั้นๆเลยเรียกว่ามาที่เดียวได้ครบครัน ตลาดอาริยะนั้นจะเปิดให้บริการตั้งแต่วันที่3มิถุนายนจนถึงวันปิดงานคือ10มิถุนายน 2555 สินค้าที่มาจำหน่ายในบางชนิดต้องมีการจำกัดจำนวนในการซื้อต่อคนเพราะเราต้องการกระจายสินค้าให้ทั่วถึงประชาชนให้มากที่สุด เพราะวิกฤตข้าวยากหมากแพงและถึงขั้นแพงทั้งแผ่นดินประชาชนต่างเดือดร้อนกันทั่วหน้าการจัดงานตลาดอริยะนี้ก็เพื่อแบ่งเบาความทุกข์ยากของประชาชนอีกด้วย บนเวทีมีรายการหลากหลายทั้งธรรมะและสาระบันเทิงและการรายงานบรรยากาศสดๆจากตลาดอริยะ มีปฏิบัติกรที่ปฏิบัติการจริงในตลาดอริยะมาเล่าประสบการณ์ศิลปินที่มามีหลากหลายวัยก็ผลัดเปลี่ยนกันมาสร้างสีสันธรรมะสาระบันเทิง งานนี้มีโรงบุญมังสวิรัติแจกอาหารฟรีตลอดวันตั้งแต่ 6 โมงเช้าจนถึง 1 ทุ่ม มีศิษย์เก่าสัมมาสิกขารวมกลุ่มกันมาฟังธรรมสนทนาธรรมกับสมณะ และยังได้ร่วมกันแจกอาหารมังสวิรัติแก่ผู้มาร่วมงานอีกด้วย พ่อให้แม่ให้ต่างทุ่มเทเต็มที่เพราะงานนี้ยาวนานถึง 9 วันเรียกว่าจัดหนักจัดเต็มพิกัด อัตราบุญนิยมสูงสุดคือแจกฟรี
สัมพุทธชยันตี 2,600 ปี แห่งการตรัสรู้ ขอเชิญชาวพุทธ ร่วมปฏิบัติบูชา ถือศีลห้าละอบายมุขตลอดปีพุทธศักราช 2555 เนื่องในปีมหากุศล สัมพุทธชยันตี 2,600 ปี แห่งพระพุทธศาสนา